ผู้ชนะสิบทิศตอนที่205จะเด็ดขึ้นตองอูตอนที่2ตกสายสิ้นเวลาพระออกรับบิณฑบาตแล้ว มังรายขุนเมืองตัวกรมเมืองใหญ่ ออกดูตามถนนหน้าเมืองสู่พระราชวัง แล้วเห็นการเป็นไปสมคเนกระนั้นก็ยินดีอยู่ และมากึ่งหนทางปะเอาทักยอดินออกเดินตรวจดุดกัน ขุนเมืองก็แวะเข้าไปใกล้แล้วว่าการภายนอกสมหมายพระมหาเถรแล้ว ยังอยู่แต่การข้างในวัง ท่านจัดลงพระทัยพระเจ้าอยู่หัวของเราเป็นอันดีแล้วหรือ ทักยอดินก็ว่าข้าพเจ้าออกดูความพร้อมเพรียงภายนอกเสียก่อน ได้เห็นเป็นที่วางใจดังนี้แล้ว ก็จะเร่งเข้าไปทำการภายใน ขุนเมืองก็ว่าเทพยดาและคุณพระ จงบันดาลให้สำเร็จเกิดกับปากทักยอดินเถิด ของที่อย่างวิเศษในคลังพระเจ้าตองอูเอง จักไม่ย่อยยับฉิบหาย ขุนวังก็รับพรว่า ขอคำขุนเมืองท่านจงผลิผลเถิด ครั้นแล้วทักยอดินก็ลาขุนเมืองเข้าสู่วัง โดยยศเป็นใหญ่กว่าคนทุกผู้ในราชวังประการหนึ่ง แล้วยังข้องเกี่ยวเป็นสัตว์สุระพระเจ้าอยู่หัวอีกเล่า ทักยอดินก็ล่วงเข้าไปถึงตำหนักข้างใน อันเป็นที่ระโหฐานของพระเจ้าตองอู ยามนั้นตะเบงชเวตี้ยังสำราญอยู่ด้วยพระมเหสีนันทวดี พบหน้าพระมเหสีผู้บุตรก่อน แล้วแจ้งข่าวมังตราเจ้าอยู่หัวยังไม่ได้ออกจากที่บรรทม ทักยอดินขุนวังก็นั่งลงในที่เสมอกับนางผู้ลูก แล้วถามเอาข่าวพระเจ้าอยู่หัว และเล่าเรื่องบุเรงนองคืนตองอู และพระมเหสีมังตรานั้น พลอยมีใจแค้นร่วมพระราชสวามี และแต่ละแม่พี่นางก็ว่า จะเด็ดมีใจไม่ภักดีต่อราชวงศ์ตองอูเต็มหัวใจแล้ว การมาคราวนี้ เห็นทีพระเจ้าอยู่หัวจะสอนให้สำนึกตัวซะบ้าง ทักยอดินก็สู้ว่าวอนแก่ลูกสาวตัว อ้างประโยชน์ที่จะเด็ดทำแก่ตองอูขึ้นมาเป็นสำคัญแล้วว่า อาณาเขตแผ่นดินตองอูนี้ ย่อมเหมือนเป็นกรรมสิทธิ์แก่นันทวดีแม่ด้วย แม่มาเจรจาแก่คนผู้ทำชอบแก่แผ่นดินดังนี้ บิดามิชอบดุจไม่ใช่คนรู้จักคุณคน และท้ากยอดินก็เจรจาชักพาให้พระมเหสีผู้ลูก เห็นงามในผลงานซึ่งเจ้านายทัพปฏิบัติมา แม่นางนันทวดีมีใจสนิทสนมกับเจ้าหนุ่มมาแต่น้อยแล้ว ซึ่งไม่ชอบเอาชั่วพักหนึ่ง ก็เพราะความสนิทสนมนั้น เป็นเชื้อกระตุ้นให้ความไม่ชอบเกิดขึ้นแรง ครั้นได้ฟังคำบิดาดับความคิดนั้น น้ำใจข้างไม่เป็นมิตรอันเกิดเป็นของใหม่ก็ค่อยเหือดหายไป รับปากแก่ขุนวังบิดาว่า ข้าพเจ้าจะช่วยว่ากล่าวข้างในให้ตามควร แล้วทักยอดิน ก็ให้แม่นางนันทวดีทูลข่าวนี้แก่พระเจ้าอยู่หัว มังตราพอรู้ข่าวก็เร่งออกมาโดยด่วน ถามเอาว่า ขุนวังอาท่านแจ้งข่าวนี้จากทางใด ทักยอดินก็ว่าชาวเมืองจำนันจากันอื้อฉาว บุเรงนองมาตองอูโดยทางเรือ และบัดนี้ทอดลำอยู่ในท้องน้ำหน้าเมือง ข้าพเจ้าผ่านเข้ามาในวังนี้เล่า เห็นชาวบ้านตกแต่งบ้านช่องเอิกกระเริกอยู่ ชาวเมืองทุกผู้สังเกตกันว่า มีสีหน้าเริงอิ่มใจในตัวนายทัพคืนณเวลาออกขุนนางบ่ายวันนี้ เห็นทีว่านายทัพจะขึ้นเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นแน่แท้ กษัตริย์ยินว่าจะเด็ดคืนมา ความที่หมายใจ จะชำระในข้อที่จะเด็ดไม่คืนตองอูตามรับสั่งนั้น ก็เร่าร้อนงุ่นง่านทะยานใจอยู่ ถ้ากยอดินรู้พระทัยพระเจ้าอยู่หัว ก็ทำตามอุบาย ทักให้ไปดูท้องน้ำหน้าเมือง ด้วยราษฎรลือว่านาวาบุเรงนองใช้เป็นพาหนะนั้น เดิมเป็นกำปั่นชาวมะละกา โอโถงสง่าและใหญ่โต สามารถจะเดินไปในมหาสมุทร พระเจ้าอยู่หัวรู้ไม่ทันความคิดขุนวังก็รับเอาคำ ทักยอดินจึงทูลความว่า พระเจ้าอยู่หัวท่านจะเสด็จโดยตำแหน่งจอมคน มีบริวารโดยเสด็จกรณี รังแต่ราษฎรจะว่า พระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จออกรับนายทัพถึงต้นทางบก หาควรกษัตริย์อันเรืองเดชานุภาพ ดุจพระเจ้าตองอูจะสมควรทำไม่ แม้นใครทอดพระเนตรการทั้งปวงให้แจ่มแจ้งแล้ว เสด็จโดยลักษณะคนสามัญ ปะปนไปกับราษฎรเถิด มังตราเห็นชอบด้วย ก็แต่งตัวด้วยเครื่องนุ่งห่มธรรมดา เรียกเอาไพร่ที่กำยำแบกคานหามออกนอกพระราชวัง ทำกายดุจเศรษฐีมีทรัพย์จราจรตามทางหลวง เบื้องนั้นตามชุมนุมชนรู้กิตติศัพท์อันจะเด็ดต่อยุทธด้วยแปรนั้น ก็ถูกชักขึ้นมาเป็นเรื่องกล่าวประจำปากราษฎรอีก มังตราทอดพระเนตรเห็นโรงร้านบ้านช่อง ติดผ้าสีธงทิวสวัย หยุดคานหามเข้าริมทางหนึ่ง แล้วถามเอาเจ้าของบ้านว่า ใครใดสั่งให้ทำการนี้ มีหมายประกาศสิ่งใดเป็นข้อสำคัญหรือ เจ้าบ้านนั้นคิดว่าเป็นชาวเมืองด้วยกันก็ว่า บุเรงนองมีคุณต่อเมือง เราสิเป็นไพร่เมืองได้พึ่งบุญท่าน อันหนึ่งพลอยมีหน้า เพราะเกิดเป็นชาวตองอูดังนี้ จะต้องให้มีหมายประกาศหรือ จึงระลึกได้ถึงคุณบุเรงนอง ตะเบงชเวตี้เจ้าอยู่หัวฟังฉะนั้นไม่ชอบพระทัยอยู่ ก็เร่งให้ไพร่หามคานสืบไป หนทางยิ่งใกล้ท่าหน้าเมือง ฝูงคนก็ยิ่งอัดแอขึ้น คนหามพระเจ้ามังตราจะฝ่าฝูงคนเข้าไปไม่ได้ ก็หยุดยืนชะเง้อจะหาช่องแหวกคนนำผู้เป็นนายบนคานล่วงขึ้นไปให้ถึงท่าจนได้และขณะนั้นมีชายชาวตองอูหมู่หนึ่งอายุกำลังรุ่นคะนอง และนุ่งห่มกรุยกรายเป็นนักเลงคนหมู่นี้ถูกคานหามพระเจ้าอยู่หัวผ่าเข้าไปกลางกลุ่ม เจ้าผู้หนึ่งคะนองกว่าเพื่อน มองเอาคนบนคานหามเห็นหน้าอ่อนยังรุ่นหนุ่มคะเนว่าอ่อนกว่าตัวเสียซ้ำ แต่ท่าทีเอกเขนกเอนกายมาบนคานหามนั้น ประหนึ่งเป็นผู้เฒ่าเจ้าทรัพย์และมากยศเต็มประดามี มิรู้ว่าเป็นเจ้าชีวิต คนกระนั้นก็ชังน้ำหน้าเอาตามวิสัยในตาชายประกอบกับคนจำนวนข้างตัว ก็หลายคนกว่า เจ้าคนคะนองผู้นั้นจึงว่าเป็นเชิงเยาะว่า ท่านมหาเศรษฐีหนุ่มผู้นั้นเอกเขนกไม่ลงจากคานหาม คอยจะให้บุเรงนองมาคำนับหรือ อันธนสารสมบัติและคานหามแห่งท่านนั้น บำรุงได้แต่ความสุขของตัวเอง จะพลอยบำรุงชาวตองอูทั้งผองด้วยหาไม่ได้ดอก ฉะนั้นวานลงเสียจากคานหาม เดินดินคอยคำนับแม่ทัพผู้มีคุณแก่แผ่นดินเถิด มังตราฟังกระนั้นก็ฉุกพระทัยโกรธ ด่าไปด้วยคำหยาบช้าคำหนึ่ง คนนักเลงเหล่านั้นก็แร่เข้ามา ถ้าก็ยอดินไปคานคันหน้าก็ตกใจ ตวาดไว้ด้วยเสียงอันดัง เหล่านักเลงยินเสียงขุนวังกังวานสำแดงอำนาจว่าเป็นคนใหญ่กระนั้นก็ชะงักอยู่ ขุนวังจึงให้ไพร่ประจำคานหามตัว เข้าแทรกขวางหน้าพระเจ้าอยู่หัวไว้แล้วว่า พวกท่านล้วนมีใจเคารพคนกล้า เป็นต้นท่านแม่ทัพตองอูผู้อยู่ในท้องน้ำนั้นแล้ว ใหญ่จะมาทำร้ายสหายแม่ทัพซึ่งมารอรับกันนี้เสีย และขณะนั้นขุนเมืองก็เตร่ปะปนอยู่ด้วยราษฎรชาวเมือง เห็นพระเจ้าตะเบงชเวตี้เสด็จคานหามมาด้วยขุนวัง จำได้ก็เดินตามมา ครั้นเห็นรวนกันหน้าพระเจ้าตองอูกระนั้น ขุนเมืองก็พาพวกกรมเมืองเข้าขวางอีก ทักยอดินจึงเร่งไพร่หามคานออกเสียจากที่นั้น ส่วนขุนเมืองก็เดินตามมาด้วย ตะเบงชเวตี้มาห่างที่คนจอแจ ก็ให้หยุดคานแล้วลงเดิน เรียกเอาขุนเมืองและขุนวังมาเดินร่วมด้วย และพระเจ้าตองอูมิใช่คนถือตัว ระลึกถึงราษฎรเย้ยเป็นเชิงวิวาท แล้วก็กลับคุยด้วยขุนเมืองเป็นเรื่องสนุก ทักยอดิน เห็นขุนเมืองเสนอคำเพชรทูลกำลังต้องพระทัยพระเจ้าอยู่หัวดังนี้ ก็ชายตาเพื่อให้ขุนเมืองทูลเอาความสำคัญ ตัวกรมเมืองใหญ่แจ้งความทั้งปวงแล้ว ก็รู้หางตาทักยอดิน ก็กล่าวเป็นกลยอพระเกียรติว่า เบื้องหน้าพระเจ้าตะเบงชเวตี้ประกาศจักรพรรดิเมื่อใด เมื่อนั้นชาวประเทศข้างเคียง เป็นต้นชาวอยุธยาและเชียงใหม่หรือกัมพูชา คงสงสัยไม่วายว่า ตองอูแผ่นดินไม่ได้ใหญ่กว้างกว่าเมืองอื่น แต่กระไรตะเบงชเวตี้เจ้าตองอู จึงได้เป็นใหญ่ยิ่งกว่าเจ้ากรุงอื่นในแคว้นผู้กามเดียว และความสงสัยนี้พี่ว่าชาวอื่นได้เข้ามาเห็นชาวตองอูในวันนี้แล้ว หน้าที่ความสงสัยจะหมดสิ้นไป พระเจ้าอยู่หัวฉงนต่อลิ้นขุนเมืองก็ถามว่า อาท่านกล่าวความนี้เป็นผลแยบยลด้วยสิ่งใด ขุนเมืองก็ว่า จะเป็นความแยบยลนั้นมิได้ แต่หากใครได้เห็นราษฎรเมืองเราวันนี้ ก็เป็นอันตระหนักแล้ว ว่าเส้นสายในกายชาวตองอูนี้ มีความรักตองอูมาตุภูมิตน เดินอยู่ทั่วเส้นสายโลหิตเป็นต้นบุเรงนองคืนเมืองวันนี้ ราษฎรแจ้งข่าวแล้วนิยมยินดี อันความเอิกกระเริกรับนายทัพนี้ เป็นตัวเยี่ยงตัวอย่างให้บุคคลชั้นหลังทนงใจ ใฝ่อาสาการของพระเจ้าอยู่หัวโดยแท้ และแม้เลือดชาวตองอูไม่ปรารถนาจะนิยมคนกล้าฉกาจแล้วหรือ จะต้อนรับบุเรงนองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว มังตราต้องคารมขุนเมือง หว่านล้อมเข้ามามิได้รู้ตัว มองเห็นแต่ราษฎรอุ้มลูกจูงหลาน มาคอยรับนายทัพกระนั้น พระไทยก็พลอยปิติด้วยน้ำใจประชาชนชาวตองอู ยิ่งมาได้ฟังขุนเมือง ยกตำแหน่งมหาราชผู้กามกรณีด้วยแล้ว ตะเบงชเวตี้พระเจ้าอยู่หัวก็อิ่มพระทัยครัน แม้นเราได้เป็นใหญ่ในผู้กามประเทศผู้เดียวเมื่อใด เมื่อนั้นจะตีทองเนื้อแท้ปิดปากขุนเมืองอาท่านเป็นรางวัล ขุนเมืองก็ว่า ข้าพเจ้าจะได้หมายส่วนใดเป็นดีข้างตัวนั้นหาไม่ได้ ซึ่งจะได้รับพระราชทานรางวัลจากพระเจ้าอยู่หัว ก็ยินดียิ่งแล้ว แต่หากพระเจ้าอยู่หัวทนุบำรุงทะแกล้วทหารทั้งปวงให้หนัก กระทั่งทหารใด อาสาเจ้าแล้วไม่ได้อะไรชีวิตดังนี้ ข้าพเจ้าจะยินดียิ่งกว่าประโยชน์ซึ่งเกิดกับตัวเอง มังตราหลวมเข้าไปในคำขุนเมืองก็ตรัสคล้อยตามแลว่า ข้อนี้ซึ่งอาท่านแนะนี้ ข้าพเจ้าก็ถือเป็นเครื่องปฏิบัติอยู่ ขุนเมืองสูงอายุชำนาญชั้นเชิงเจรจาเลี้ยวลดยิ่งกว่ากษัตริย์ตองอูก็ว่า พระทัยพระเจ้าอยู่หัวอาจตั้งหมายไว้ดังนี้จริงแล้ว แต่การปฏิบัตินั้นยังไม่ได้ปฏิบัติลงไปให้ตระหนัก ดุจบุเรงนองกลับครั้งนี้ ชาวเมืองก็หฤหันแต่งเคหะแห่งเรารับกันทั่ว ก็แหละมาพิเคราะห์กันให้ซึ้งแล้ว อันสิ่งใดในตองอูนี้ ผลใดเกิดแก่ตองอู ผลนั้นจะเป็นประโยชน์แก่ราษฎร ก็ประมาณว่า10 ส่วนมีเพียง3 ส่วน พระเจ้าอยู่หัวท่านดอกจะพึงได้ผลนั้นถึง7 ส่วน เป็นที่มากกว่าคนทั้งปวง และบัดนี้ ในแคว้นอิรวดีนั้นก็ตกว่าตองอูอังวะแปรและหงสาวดีนี้แล้ว เป็นใหญ่กว่าหัวเมืองอื่น อาณาเขตอันแต่ก่อนปันเป็น4 ส่วนนั้น ปัจจุบันนี้ก็ถูกปันออกเป็น2แล้ว และพระองค์หรือมิใช่ ที่เป็นเจ้าของส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นหงสาวดีกับอังวะ จะยังชิงกันครองเสียซ้ำกฤษดาพินิหารพระเจ้าตะเบงชเวตี้แผ่ไปถึงป่านนี้ ใครเล่าเป็นผู้แผ่ มิใช่บุเรงนองหรือ ประดาราษฎรทั้งสิ้นมีส่วนได้เพียง3ยังสู้แต่งเคหะแห่งตนรับ แต่พระเจ้าอยู่หัวข้างได้ถึง7 ส่วนนั้น ไฉนไม่ทำการใด รับบุเรงนองเป็นข้างราชการบ้าง บุเรงนองได้แปรหัวเมืองเอก ว่าโดยประเพณีข้างที่เคยมีมาแต่โบราณกาลโน้น ชอบที่จะแต่งหนทางวางซุ้ม แล้วส่งผู้ใหญ่คอยพรมน้ำพระพุทธมนต์ ขณะนายทัพผู้นำชัยผ่านเสียอีก ประเพณีแต่เดิมมา กษัตราธิราชย่อมรับนายทัพอันนำประเทศราช มาน้อมแก่บาทมูลแห่งพระองค์เป็นดังนี้ และขุนเมืองก็หันมาทางขุนวังว่า ทักยอดินเกลอท่านเจนจ้านทางราชพิธีอยู่ ยังจะเห็นคำข้าพเจ้าว่านี้ผิดหรือ ทักยอดินนั้นยิ่งตรับขุนเมืองทูล เห็นว่าคำตัวกรมเมืองใหญ่ฉะฉานกว่าต้น ชอบที่จะยกการกล่าวกล่อมพระเจ้าอยู่หัว ให้เป็นหน้าที่ขุนเมืองเสียจึงเจรจาขัดว่า เกลอเท่าท่านไม่แจ้งการในพระทัยพระเจ้าอยู่หัวเรา จึงว่าดังนี้ ขุนเมืองแซงชงนแล้วว่าการข้างในพระทัยพระเจ้าอยู่หัวเป็นประการใด อภัยเถิด ข้าพเจ้าไม่เคยแจ้งมาก่อนและขณะนั้น บริษัทพระเจ้าตองอูก็มาถึงหน้าร้านหนึ่ง เจ้าของร้านเป็นคนค้าเจ้าความคิด ก็ติดประกาศว่าเรือนชั้นบนมีห้องและทะลุออกถนนสำหรับคนจะคอยดูบุเรงนอง ทักยอดินก็ว่าเราแวะกันเข้าที่นี้ก่อนเป็นไร ข้าพเจ้าจะไขความทั้งสิ้นให้กระจ่าง และจะได้ดูทั้งปวงประชาที่สัญจรไปมา พระเจ้าอยู่หัวเห็นด้วยก็พากันเข้าในร้านนั้น ตกลงเช่าที่ตามประกาศ เจ้าของร้านก็แกะหนังสือที่ติดไว้ออกเสีย จัดที่รับรองคนเข้าร้านทั้งสามชั้นบนเป็นอันดี ส่วนไพร่หามคานก็รออยู่ที่บริเวณนั้น ต่อลุกนั่งกันเป็นอันดีแล้วทักยอดินก็ระบายความข้างแค้นในพระทัยพระเจ้าตองอู ต่อหน้าพระเจ้าตองอูให้ขุนเมืองฟัง มังตรายินสัตสุระตนกล่าวความข้างในใจตัวละเอียดถูกต้องกระนั้นก็ว่า ท่านอาทักยอดินแจ้งเรื่องตรงใจข้าพเจ้าแล้ว ทุกวันนี้ ข้าพเจ้าดูหน้าป้าน้าอาลุงในราชวงศ์เมงกยินโยให้เต็มตาไม่ได้ ด้วยว่าประยุรญาติทั้งนั้น จะมีองค์ใดน้ำใจอย่างข้าพเจ้านี้หาไม่แล้ว อันข้าพเจ้านี้เป็นคนตรงต่อคน จะเด็ดมิใช่พี่น้อง หากเพราะความต้องอัธยาศัยกันดอก จึงคิดจะปลูกฝังให้ได้ร่วมวง แต่จันทรานั้นหาใช่พี่ร่วมครรภ์ ปากญาติข้างหนึ่งก็ว่า ข้าพเจ้าหนักด้วยจิตริษยา จึงหาช่องทางบทพระเกียรติพระพี่นางเสีย โดยจัดให้เป็นสิทธิ์แก่คนชั้นข้า และปากญาติที่ไม่สามานถึงขีดก็ว่าไปอีกข้างหนึ่งว่า มังตรามีจิตรักวง ซึ่งจะยอมให้ลูกหลวงในร่มเศวตฉัตร สมสองครองคู่ด้วยสามัญชนนั้นไม่เคยมีมาแต่ก่อน ประยุรญาติทั้งปวงจึงค่อนได้ค่อนเอาแต่ข้าพเจ้ามังตราก็ถือมั่นว่า จะเด็ดเพื่อนดื่มนมเต้าเดียวกับตัวนั้น มาดว่าชาติวุฒิจะด้อย เบื้องหน้าจะเด็ดบำรุงพี่นางข้าพเจ้ามั่นคงรุ่งเรืองไปก็ดี เอาราชการตองอูขึ้นหน้าขุนนางนายทหารอื่นก็ดี คนผู้นั้นทำการครบได้ดั่งข้าพเจ้าหวังแล้ว ประดาพระญาติวงศ์ทั้งหลายที่ติฉินข้าพเจ้า ก็จะบังเกิดอายไปเอง แต่สองอาท่านเอ่ย จะเด็ดทำการผันแปรไปคนละทางกับที่ข้าพเจ้าหวัง รักนางอื่นเรื่องเฉาโช กระทั่งนัดวันสยุมพรแล้วไม่มากระนี้ ข้าพเจ้าไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ใด จะหักล้างคำญาติก็หักไม่ได้ กลับเกิดเสียงเย้ยหยันขึ้นเป็นทวีคูณตกว่าราชสีห์มิหมายหมู่ราชสีห์ คบสุกรเข้าชั้นเดียวกันแล้วปะของปฏิกูลก็อดใจอย่าให้เป็นสุกรดั่งเดิมไม่ได้ข้าพเจ้าเอาชนะคำญาติโดยหมายทางจะเด็ดจะทำดีหาได้ไม่แล้วก็จะเอาชนะญาติโดยสำแดงให้ประจักษ์ว่า มังตราเอื้อคนดีดอก เมื่อใดจะเด็ดไม่ดีก็จะเอาโทษให้ปรากฏไว้ หาใช่รัก คบแล้วก็คบต่อกันไปโดยงมงาย และเมื่อพระเจ้าอยู่หัวตรัสความทั้งนี้พระทนนั้นก็ขบฮึดบอกความพิโรธอันสุมอยู่ข้างในทรวง ขุนเมืองก็ทำเป็นว่าสะดุ้งใจกลัวแล้วว่า ข้อนี้ข้าพเจ้าไม่แจ้งมาก่อนเลย ว่าบุเรงนองนั้นประกอบเรื่องไม่สบพระราชนิยมพระเจ้าอยู่หัวท่านไว้ และขณะนั้น พลม้าหลวงเหล่าหนึ่งนั่งม้าถือทวนประดับขนจามรีห้อยสง่าประมาณ30ม้า เหาะย่างผ่านหน้าร้านนั้นไป พระเจ้าตะเบงชเวตี้สงสัยนัก เรียกไพร่หามสั่งให้ไปสอบว่าผู้ใดเป็นตัวนายคุมเหล่าม้านั้นมา คนสอบเหตุไปครู่หนึ่งแล้วกลับมาทูลว่า ทหารเหล่านั้นหามีตัวนายคุมไม่ เสียงแต่คุยกันขรมว่าตัวนายไม่ได้สั่งให้มารับบุเรงนองพวกพลสวามิภักดิ์นายทัพ จึงลาตัวนายแล้วคุมกันเป็นกองมารับเอง พระเจ้าตองอูก็ด่าว่าไอ้ข้านอกเจ้าเหล่านี้เป็นทหารหาถือคำสั่งนายไม่ชอบจะเอาความผิดให้เต็มขนาด แล้วพระเจ้าอยู่หัวลุกขึ้นจากที่นั้น ว่าจะเสด็จไปโรงทหาร ขุนเมืองก็ว่า พระองค์อย่ากล่าวความผิดของข้าทหารก่อน ทหารเหล่านั้น ล่ำลามูลนายเป็นกิจจลักษณะแล้ว ซึ่งคนทั้งนั้นมารับบุเรงนองต่อภายหลัง ก็ถืออย่างคนธรรมดา จะว่าเอาเป็นความผิดทางทหารไม่ได้ถนัด เชิญพระเจ้าอยู่หัวท่านนั่งลงก่อน ข้าพเจ้ามีความสำคัญหนึ่ง อันเพิ่งคิดได้ต่อเมื่อเห็นทวนทหารเหล่าม้า มังตราติดใจในข้อกล่าวของขุนเมืองก็กลับทรุดองค์ลงประทับที่นั้นสืบไป มังรายขุนเมืองก็ว่า ทหารทวนผ่านไปเมื่อตะกี้นี้ มีผู้ขาวปลายทวน พระเจ้าอยู่หัวท่านเห็นแล้วหรือ และผู้นั้นติดประจำทวนไว้ด้วยกลใด กษัตริย์หนุ่มฉงนต่อคำนั้นอยู่จึงว่า หางจามรีนั้นสีขาวสะอาดนัก ติดประจำอาวุธแล้วในขณะพลทวนเข้าหมู่ ชูปลายอาวุธเห็นผู้ห้อยสล่างกระนี้ ก็เป็นที่งาม ขุนเมืองสงสัยในเหตุนี้ใหญ่เล่า ขุนเมืองก็ว่า ข้าพเจ้าใคร่จะรู้ว่า พระเจ้าอยู่หัวท่านตระหนักถึงค่าแห่งผู้ทวนหรือไม่ดอก และผู้ทวนนั้นจะเอาประโยชน์ทางพิฆาตข้าก็หาไม่ได้ ดีแต่เพียงสวยสง่าเป็นที่เริงตาเริงใจแก่ฝ่ายทหาร การทหารจึงต่างกว่าพลเรือน จะบำรุงทหารเพียงใจนั้นไม่ได้ ยังซ้ำต้องบำรุงตาให้เคลิ้มไปในสิ่งโอ่อีก ความโอ่ทั้งหลายนั้นดอก เป็นเครื่องลวงให้ข้าทหารฮึก ครั้นแล้วก็สิ้นเกรงกลัวความตาย หมายแต่เกียรติยศและความโอ่อ่าเป็นสำคัญ ทุกวันนี้ตองอูกำลังจะเติบโตเพราะอาศัยแรงทหาร พระเจ้าอยู่หัวอย่ารอนขวัญทหารให้เสียเสียเลย แต่รัชกาลพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ทหารคนใดจะได้ทำชอบเกินบุเรงนองหามีไม่ จะเด็ดได้ประเทศเอกราชมาบำเหน็จมือ แต่ครั้นคืนเมืองตัวแล้วไม่ได้รับการใดเป็นที่โอให้สมควรความชอบตัวเลย ทหารทั้งปวงก็จะพากันเศร้าว่า สัมมหาบุเรงนองทำการถึงปานนี้ยังไม่ได้สิ่งไร ประมาณว่าน้ำพระทัยพระเจ้าอยู่หัว มิได้รักข้าทหารแล้ว